ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวเตรียมมโหรีไหว้ครูนี่คือบรรยากาศของศึกดาวรุ่งวอเทคโนหลวงปู่สวงค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แฟนเพจตอนนี้ถามมามวยที่ไหนเหรอ บางท่านบางคนเพิ่งเข้ามาดูมาชม ที่ภูสิงห์นะคะค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง ฝ่ายเทคนิค อย่าสาเด้อผู้บ่าวเฮาเด้อ เราต้องเร็วนะ
พี่น้องแฟนมวยครับเดินทางมาถึง คู่นี้ครับ โอ้ต้องบอกว่า เห็นรอยสักนี่ก็หนาวเลยครับ
ทำไม เหนียวเหรอ หรือว่าไงหรือว่ากัน
มันต้องเหนียวแหละคุณจอยมันต้องเหนียวนะครับ นี่คือกุมารทอง
ศิลปะบนเรือนล่างส่วนมากนักมวยเขาชื่นชอบ
ครับ กุมารทองโอทลันยิมนะครับ ประวัติไม่ธรรมดาครับนี่ประวัติเขาไม่ธรรมดาครับ
ฟังแล้วคุณเหยี่ยวจะหนาวเพราะว่าเป็นปลายฝนต้นหนาว
นี่ไปสืบประวัติบอกว่าเคยไปเก็บทุเรียนที่ระนองมาแล้วนะคุณจอย
ค่ะ
มุมแดงนี่ไม่ธรรมดานะเคยไปเก็บทุเรียนที่ระนอง
ว้ายน้ำเงินฟังแล้วจะหนาวไหมน้ำเงินก็ไม่ธรรมดานะเหยี่ยว
เพชรทองคำ
จากโรงเรียนกระเทียมวิทยานะ
ครับ
อาจารย์เพียรมะละคองบอกกติกาสำหรับนักมวยให้ได้รับทราบกันนะคะ
ประวัติไม่ธรรมดานะมุมแดงนะเคยผ่านการ เก็บทุเรียนที่ระนองมาแล้วครับ
โอ้น้ำคมเท่าไหร่ฉันก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้ว
นับประสาอะไรเธอคือ
เขาบอกว่าเก็บที่ศรีสะเกษมันธรรมดาเขาต้องไปเก็บที่ระนองครับ เอา กุมารทองจบคู่นี้เป็นคู่ถ่ายทอด
น้ำเงินเขาก็บอกว่าเขาก็ผ่านการเก็บทุเรียนภูเขาไฟมาเหมือนกัน ศรีสะเกษยิ่งเยอะ
บอกน้ำเงินนี่คือจะค้นเก็บเงาะเว้ยคุณคือค้นเก็บเงาะ
เดี๋ยวเขาสิบอกว่าโคศกในเก็บขี้ยางเขาเก็บทุเรียนโคศกเก็บขี้ยางหรือเปล่า
เอา
ปลูกเสกคาถานะคะ
ครับ
ดูคาถาใครจะคมกว่ากัน
โอ้ คู่นี้ให้เอากี่ยกดีครับ เอา3 ยกพอ3 ยก ค
สามยกก็รู้ผลนะสองหนุ่มนะ
รูชิงชัยบอกว่าเอา3 ยกครับของผมใหม่ครับ
กุมารทองแดงเพชรทองคำน้ำเงิน สามยกก็รู้ผลนะจ๊ะ แล้วก็คู่ต่อไป คู่แรกในการถ่ายทอดขึ้นมารอมาเตรียมเลย สำหรับหน้าที่ของ น้องเอิญกับเพชรน้องโฟมนี่เขาไม่ช้าเขาไม่ช้าเหยี่ยว
เห็นไหมเล่า
เขารีบเลยเก็บทุเรียนภูเขาไฟกับเก็บทุเรียนระยอง
มานี่เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่านี่คู่นี้ ใครไม่ดูนี่เสียดายครับ พ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยบอกว่าใครไม่ดูเสียดายครับ โอ้โหดูครับมากุมารทองกุมารทองเหมือนจะมีธุระครับเหมือนแกจะมีธุระครับ โอ้ยดูครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับศอกมาแล้วครับกุมารทอง มาดุเลยครับมาดุเลยครับกุมารทองครับ ดูครับ รอยสักแกยังกับเก่งลายพรางครับโอ้โหดูครับ เอาตกใจไหมน้ำเงินตกใจไหมตกใจไหม อู้ตกใจโอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับ มีเสียวแล้วครับมีเสียวแล้วครับกุมารทองแดง น้ำเงิน นี่ทางด้านของเพชรทองคำครับ3 ยกนะคู่นี้สู้กันที่3 ยก เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยดูครับ โอ้ย ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ปังปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียว โอ้ยโอ้ย
โดนอะไรโดนอะไรเหยี่ยว
เกือบจะโดนเข่าเกือบจะโดนเข่า
ทนายเอเหยียบ นึกว่าทนายเอมาเหยียบกิน
โอ้ยคุณนี่คุณเอาโดนไปโดนไป โอ้ โอ้โอ้
โอ้ จักโคศกถือกอย่าง
โอ้มันเสียวครับมันเสียว พี่แว่นวังหินนี่หัวใจอยู่ตะตุ่มเลยครับ โอ้โห ว่าลูกศิษย์อาจารย์สนั่นหรือเปล่าครับลูกศิษย์อาจารย์สนั่นหรือเปล่าครับแดงครับ ว่ายมุด
สามยกก็รู้ผลสามยกก็รู้ผล
ว่ายบางน้ำเงินมุดคือไก่พม่าเว้ย
ว่าย บ่ธรรมดาเด้
โอ้มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
นะ ทุเรียนระยองกับทุเรียน ศรีสะเกษ <laughs> ทุเรียนระยองนะแดงทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนี่น้ำเงิน ส่วนเยี่ยวดำนี่นี่เพราะวันนี้น้ำท่วมหลายทั้งบ้าน คู่ต่อไปน้องเอิญกับเพชรน้องโฟมคู่แรกในการถ่ายทอดขึ้นมารอมาเตรียมนะคะ
ผ่านไปยกแรกนี่ผมเชื่อว่าหลายท่านนี่เสียวเสียวครับ ว่าไอ้ มันสมที่มันไปเก็บทุเรียนอยู่ละน้องเนาะหมอแดงแหมมันเฮ็ดเป็นแต่ญาติแห้งไว้หมอนี่
พอดีสารวัตรเดชมาว่างันเยี่ยวดำก็ อยู่พอดีเหยียบตีนกัน <laughs> ว่าเป็นเชี่ยมวยเด่นเหยียบตีนกัน เอารับทราบคู่มวยในการถ่ายทอดนะคะคู่แรกนี่เป็นน้องเอิญกับเพชรน้องโฟม คู่สองมนสวรรค์เจริญศักดิ์เล็กคู่สามเซียนยาว64เอี่ยวคู่สี่ธนากรสมิงน้อยคู่ห้ายอดพานุเพชรสินธรคู่6วันใหม่เป๊ปซี่คู่7เหล็กวิทยาชินจังคู่8เพชรพิบูลกวนอูคู่9 มังกรเพชรเก่งไทยแลนด์
ครับ คุณจอยครับนี่ท่านปลัดอุทิศสังลาจองคู่นี้ครับปีหน้า14ค่ำเดือน
นะ
4นะคู่นี้ถ้าคาใจเอาไปเจอกันศึกบุญพระเวทเทศมหาชาติที่บ้านละออครับนี่จองแล้วจองแล้วครับ14ค่ำเดือน4ปลัดอุทิศสังลาจองแล้วครับคู่นี้ครับ
โอ้ เอาว่ากันไป กุมารทองแดงเพชรทองคำน้ำเงิน อาจารย์เพียรมลคองบนเวที นี่คือค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
ใส่กันเลย
แดงนี่ลูกศิษย์พระอาจารย์สนั่นสาครครับ
3 ยกก็รู้ผลคู่นี้
เอา น้ำเงินนี่ลูกศิษย์ชิงชัยต่อติ๊กกิม
เป็นไงละเหี่ยวเป็นไงละเหี่ยว
โอ้ย อุ้ย อุ้ยเอาแล้ว
ถูกอะไรถูกอะไร
เอ้ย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 
เถือกอย่างน้อโคโสคอย
ฝักน้ำเงินนี่มันปุดอย่างเดียวเว้ย โอ้ยโอ้ย
เอาแม่เยี่ยวเอาแม่
ใส่แตกใส่แตกใส่แตกนับเลยนับเลยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
โอ้ย
ทุเรียนละย่องกับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ น้ำไผ่คมกว่ากันบ้านนี้เอาที่ละ นั่นเห็นบ่ เห็นว่ามันไล่หลายเห็นบ่ล่ะ
กุมารทองโอทลันยิมครับลูกศิษย์พระอาจารย์สนั่นสาครครับ
อ้าวดีใจกับผู้ช้นะให้กำลังใจผู้แพ้ไม่เป็นไรค่ะสุดยอดทำหน้าที่นะคะสำหรับนักชกของเราทั้งสองท่าน
โอ
มันต้องมีผู้ชนะแล้วก็มีผู้แพ้เป็นเรื่องธรรมดา
บางน้ำมันจักถือแห้งถือคอยมันโอ้ยมันเบ๋อย่างเดียวเลยมอนี่ไป
แต่ว่าโคโสคอยเจ็บที่สุดเพราะว่าห้องแห้งโหด ผ่านไปสำหรับคู่มวยก่อนเวลาเข้าสู่คู่มวยถ่ายทอด ทางเพจงานบ้านเฮาเอง 2018 นะคะเพจสารวัตรเดชคำแพง
ครับ
เพจดีเจจอยเพจคุณเหยี่ยวดำ
ครับ
เราจะมาเริ่มที่คู่มวยหญิง หากว่าทุกๆคู่มีทุนการศึกษามาติดต่อที่คุณหมอได้เลยนะคะขอบคุณแพทย์สนามของเราคุณหมอต๋องนะคะวันนี้
ครับ คุณจอยครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์บนเวทีแป๊บหนึ่งนะครับช่วงที่เคลียร์
ครับ
ก็14ค่ำเดือน4ศึกบุญพระเวทมหากุศลครั้งที่9ณบ้านละเอตำบลละเออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษจองตัวไว้แล้วครับจองตัวไว้แล้วกุมารทองโอ้ทลันยิมครับเดี๋ยวจะหาคู่ชกที่เหมาะสมให้ครับ
โอ
จองล่วงห้น้าเลยครับนี่ พร้อมไหมทีมถ่ายทอดเราพร้อมหรือยังพร้อมไหมป๋าพร้อมเนาะเอา
ทั้งหมดทั้งมวลพร้อมแล้ว
พี่น้องแฟนมวยครับศึกดาวรุ่งวอเทคโนหลวงปู่สวงนัดยิ่งใหญ่ 14 ตุลาคมนะครับจัดที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง โดยนายศักดิ์ชัยคำลอย นายคำนึงไพรบึงนะครับมีดร.ช้างดร.พิชาระยับศรีอุปนายกชาวสมาคมชาวศรีสะเกษให้การสนับสนุน คู่เปิดหัวคู่แรกของการถ่ายทอดทางเพจ
เพจงานบ้านเฮาเอง 2018 เพจสารวัตรเดชคำแพงเพจดีเจจอยมวยสยามเพจคุณเหยี่ยวดำมวยสยามค่ะ
ครับแล้วก็เพจ พิราบข่าวด้วยนะครับ
ค่ะ
บนเวทีครับนำท่านเข้าสู่เวทีมวยมาตรฐานที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง ทางด้านมุมแดงครับปรบมือต้อนรับน้องเอิญม.ราชภัฏสุรินทร์
และน้ำเงินค่ะลูกหลานจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะเสียงปรบมือต้อนรับเพชรน้องโฟมดีหนึ่งเพชรสาร
เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็น
ตายแล้วสาวเดช
ถือว่า เป็นคู่แรกในการถ่ายทอดนะคะ
อีนั่ งอ้ายขอโทษอีนั่งลงไปก่อนลูกคู่ชกเพิ่งเดินทางมาถึงขอเวลานอกครับเดี๋ยวตัดเข้าโฆษณาก่อนตัดเข้าโฆษณาด่วนเลยครับ ตัดเข้าโฆษณาด่วนครับ
พักโฆษณาอีกสักครู่หนึ่ง จะเป็นมนต์สวรรค์กับเจริญศักดิ์เล็ก อ่ะ พร้อมหรือยังเอามาเลยทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวย
ไปละคือไรมวยมาสิ
ทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวยตัดโฆษณาสักครู่นะคะทางเพจบ้านเฮากันเอง ขอบคุณสำหรับ ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษตรงนี้นะคะ ก็มาติดต่อด้วยนะคะอัปเดตท่านจะให้เราว่ายังไงนะ
ครับ เอา
สำหรับคู่มวย
ตัดเข้า โฆษณาก่อนครับตัดเข้าโฆษณาก่อน
ก็ประสานกันด้วยนะครับ มนต์สวรรค์จะเป็นเจริญศักดิ์เล็กเนาะ เจริญศักดิ์เล็กตอนนี้มาวางไว้ที่ 12,000 12,500 เจริญศักดิ์เล็กมาวางไว้ เอาเป็นคู่แรกเลยบานนี่ โอ้ย ต้องแจ้งนะคะเพราะว่าทีมงานผู้บรรยายนี่รับเรื่องมาจากท่านมาจดไว้ให้เราเราก็ประกาศบอกไป ไล่เลียงกันใหม่บานนี่ เป็นคู่แรกนี่เป็นมนต์สวรรค์เจริญศักดิ์เล็ก คู่สองก็คงจะเป็นเซียนยาว64เอี่ยวล่นขึ้นมาล่นขึ้นมา คู่สาม เป็นธนากร สมิง น้อย คู่สี่เป็นยอดพานุ
ษณะของดินนะครับแล้วหลังจากที่ก้อนที่จะใส่
คู่สี่เป็นยอดพานุเพชรสินทอง
หัวเชื้อ จุลินทรีย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นขี่คุยนักหนานะครับว่าหัวเชื้อตัวนี้เนี่ยเป็นหัวเชื้อที่ทนความร้อนได้300องศานะครับแค่ใส่ซองนิดๆ5กรัมเนี่ย ผสมกับน้ำ500ลิตรแล้วก็กากน้ำตาลอีก10ลิตรเนี่ยครับเข้ากันก็